สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของชาวราศีมิถุน ประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ เนื่องจากเป็นดวงโดยรวมนะคะ สามารถดูได้แบบทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ ว้าว Queen of Wands Ten นะคะ 10 ไม้เท้า การงานของคุณโดดเด่นนะคะ การเงินก็โดดเด่นด้วยเช่นกันนะคะ 5 เหรียญ Page of Swords ว้าว The Sun ไพ่ออกมาดีมากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภ The Devil The Chariot 10 ดาบ Nine of Pentacles การเงินนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ปังมากนะคะ ขออภัยนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณนะคะ Queen of ราชินีไม้เท้านะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะ คุณจะเหน็ดจะเหนื่อยหน่อยนะคะ งานจะเยอะงานจะปังนะคะ แล้วก็นอกจากงานปังแล้วการเงินของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ งานเข้ารัวๆนะคะ ในเดือนนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ 5เหรียญบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งอาจจะบางคนบางท่านอาจจะใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรหลานอะไรก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ อาจจะเป็นเรื่องอื่นนะคะ แต่ว่าการเงินของคุณนะคะมีปัญหาติดขัดนะคะ อาจจะหมุนเงินไม่ทันนะคะ ในตำแหน่งของปัญหา The Devil ขอให้คุณระมัดระวังนะคะ อาจจะมีใครนะคะมาแม่หมอต้องปิดไว้ก่อน อาจจะมีใครนะคะมาทำอะไร มาชักจูงคุณนะคะไปในเรื่องของการลงทุนหลอกลงทุนอะไรแบบนี้ก็ได้หรือว่าพนันนะคะพนันออนไลน์สิ่งอบายมุขต่างๆขอให้คุณระมัดระวังนะคะในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีคนมาชักจูงคุณนะคะ เพราะว่าถ้าบางคนนะคะที่แม่หมอเห็นนะคะ มี ปัญหาในเรื่องของการเงินแต่ว่าบางทีก็แก้ไขปัญหาโดยการ อาจจะ ในเรื่องของการพนันอะไรแบบนี้ก็ได้หวังว่าที่จะรวยเร็วเอาเงินมาปลดหนี้อะไรแบบนี้นะคะหนี้นอกระบบ เยอะแยะมากมายนะคะแต่แม่หมอนะคะ มันเป็นการ แก้ไขปัญหาที่ผิดเลยทีเดียวนะคะ นั่นมันไม่ใช่การแก้ไขปัญหามันมีแต่สร้างปัญหาเงินก็หมดนะคะหมดไปกับการพนันการ ซื้อหวยนะคะ เอายังไงขอระมัดระวังด้วยนะคะไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะไพ่ออกมาเตือนนะคะ แล้วก็ The Chariot คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ แล้วก็ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่หลังจากที่คุณก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะเหนื่อยนะคะ คุณจะต้องฝ่าฟันนะคะ กับเรื่องปัญหาต่างๆกับหรือไม่ก็ความขยันนั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีความขยันนะคะ การเงิน การงานธุรกิจของคุณนะคะจะไปได้ดีจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณอย่าย่อท้อนะคะถึงมีปัญหาอะไรเข้ามานะคะ ขอให้คุณอย่าย่อท้อนะคะทุกอย่างจะดีขึ้น Ten of Swords ใครที่มีปัญหาต่างๆนานานะคะ สิ่งนั้นจะจบลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนะคะสิ่งเหล่านั้นจะจบลงนะคะจบสิ้นลงนะคะ แล้วก็1เหรียญนะคะ The Sun นะคะซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากๆคุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภลาภลอยนะคะได้เงินก้อนใหญ่นะคะได้บ้านได้ที่ดินเลยนะคะได้เงินจากสวรรค์นะคะแล้วก็ The Sun นะคะคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิต ชีวิตของคุณก้าวหน้านะคะ การงานก้าวหน้า มั่นคงนะคะ การเงินดีมากๆนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะ ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ มีแต่ความสุขสมหวังนะคะ The Sun นะคะ แล้วก็ ไพ่สรุปนะคะ อัศวินเหรียญ การเงินของคุณ นะคะ มีเกณฑ์ดีขึ้นแล้วก็ โชคลาภนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภลาภลอยนะคะ จากการเดินทางนะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางเป็นเซลล์เป็นอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็จะ การเงินของคุณนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ มั่นคงนะคะ ได้เงินนะคะ อาจจะได้โบนัสได้ออเดอร์เยอะอะไรแบบนี้นะคะ การเงินของคุณปังมากเด่นมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ ก็เด่นนะคะ เดอะซันมากนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนำดูไพ่นางฟ้าว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ การสื่อสารนะคะ ขอให้เคลียร์นะคะ พูดคุยกันให้เข้าใจให้เคลียร์นะคะ If you believe ถ้าคุณเชื่อคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณรวยคุณก็จะรวย นะคะ Peaceful Resolution สันติภาพนะคะ จะกลับมานะคะอีกครั้งหนึ่ง สิ่งดีๆจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสุขจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูไพ่พันตานะคะ ว่าไพ่พันตาอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่พันตาอยากบอกอะไรกับคุณ ว้าว อสังหาริมทรัพย์นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้อสังหาริมทรัพย์นะคะ ได้บ้านได้ที่ดินนะคะ แต่ว่าให้ระวังนะคะ โจรกรรมนะคะ ในเรื่องของขโมยนะคะ ทำบุญนะคะ ไพ่บอกให้คุณหมั่นทำบุญด้วยนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ 705964 นะคะ 705964 ยังไงแม่หมอนะคะ ขอให้ชาวราศีมิถุนนะคะ มีการงานที่ดี การเงินที่ดี สุขภาพที่ดี ความรักที่ดี มีแต่ความโชคดีนะคะ ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ปรารถนานะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ